ขอทางนี้ด้วยอ่ะ
อยากได้ใจเหมือนกัน
ข้างบน
ข้างบน
ที่แสงพระอาทิตย์อ่ะ
ตาดา
ทางนี้หัวใจเหรออ่ะ
ข้างบนสุท้ายแล้วนะ โอเคนะคะ ได้ยังครบนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะไปเข้าห้องเย็นกับพี่ต่อ
ขอบคุณนะ
อ่า
เดี๋ยวต้องไปนะเพราะต้องเข้าห้อง
ครับผม
ยังเขาเดี๋ยวช้อนน้อง
อะไรนะฮะ
ช้อนช้อนช้อนกลาง
เจสันกา
โอ้ โอ้โหชัวร์
เขายัง ยกได้แค่นี้ใช่ป่ะ อ่า พาเวลพู
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเป็นคนหล่อ
โอ้โหชัวร์
<laughs> วันนี้มาเป็นคนหล่อนะครับ ก็รู้สึกยินดีมากๆที่ที่สุดสัปดาห์เลือกเรามาเป็นคนหล่อขอทำดีปีที่ สิบเจ็ด นะครับ
ใช่
ปกติไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ครั้งแรกครั้งแรกหมดเลย
ครั้งแรก ตื่นเต้นมากๆ อยากรู้ว่ากิจกรรมเนี่ยจะได้ไปทำอะไรบ้าง แต่ตอนเนี้ยพวกเราสองคนเนี่ยต้องมาเลือกว่าต้องมาเลือกว่าจะไปทำอะไร
ใช่คือ ของคุณเนี่ยคุณสนใจเป็นสิ่งแวดล้อมอ่าของผมเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือเด็กไปแบบไปแบ่งปันสิ่งต่างๆใช่ไปด้วยกันครับแต่เราต้องเลือกหนึ่งอย่างตอนนี้เรามีปัญหาอยู่ครับ
สิ่งแวดล้อม environment ใช่ แต่ต้องมาเลือกที่หนึ่งไง เอาไปไปชุบเลย ไปชุบ
คือเนื่องจากมันมันมันก็อยากไปทั้งคู่แต่เราเลยต้องแบบ เสี่ยงดวงเอาให้ดวงเป็นตัวตัดสินแล้วกัน
เอามาไปชุบ
อ่ะคุณชนะ
ชนะสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมผมชนะ
ฟ้าดินเป็นพยาน
ไป หาเด็ก
อ่ะโอเค
อ่าได้เลย เอายิงชุบ
เป่ายิงชุบ
อ่าโอเคคุณได้ไปเล่นกับเด็กละ <laughs> อ่านี่นะครับเราแถลงเลย
โอเคเขาไปไหน <laughs> เขาไปไหนผมไปนั่นแหละ
<laughs> เราจะไปเล่นกับเด็กกันนะ
ไม่มีไปเกี่ยงกันทีหลังนะแน่นอน
อ่าแน่นอนเราตรงนี้อยู่แล้ว
อาจจะมีในแอป X นิดหน่อย เออ <laughs> แต่
จะไปไฟกันต่อ
<laughs>
แต่ไงก็ต้องยอมเหรอครับเออยอมยอมมาตลอด
เจ
ตั้งแต่ผมเข้าวงการนี้ผมยอมมาตลอด
เราเราให้เขายอมใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ยอมยอม
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาใช่ไหมใช่ไหม
ไปแหละ ไปหาน้องๆก็ได้ ไปหาน้องๆก็ได้
อ่า
ครับ
อ่ะแล้วถ้าไปหาเราต้องจะตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเตรียมตัวบ้าง
อืมเหมือนเราอาจจะเตรียมแบบพวกกิจกรรมหรืออะไรไปเล่นกับเด็กเพราะว่าเหมือนอยากให้พวกเด็กๆทุกคนมีความสุขครับนะเหมือนเราไปให้แบบความสนุกสีสันกับเขาแล้วกันนะครับ
ถ้าเราเป็นคนรักเด็ก
ใช่
อันนี้ก็คือเด็กเหมือนเดิม
baby
<laughs> น้องเป็นเด็กอยู่แล้ว
ก็คือจะไปเป็นเด็ก
ไปหาเพื่อน
<laughs> ได้เลยเป็นเดี๋ยวไปเล่นกับเด็กเอง
กิจกรรมที่ผ่านมานี่มันมี เสื้อ
ครับ
อืม
ด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเรา
ใช่ครับ
โอ้ยบอกได้เลยว่าเรื่องของการประมูลเสื้อเนี่ย
ได้
ผมนี่โชว์ทักษะ artist ผมตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยวาดรูปหมาสวยขนาดนี้มาก่อน
Artist
อันนี้สวยสุด
แล้วเราได้วาดลงไปแล้วนี
ส่วนของผม
่
สวยไหมสวยไหม
สวยสวย
สวยแค่ไหนให้เขากี่คะแนนที่เขาวาดมา
<laughs>
ให้เก้าแล้วกันเพราะว่ายังขาดแบบว่าสีนิดนึง
เต็มเท่าไหร่เต็มเก้า
เต็มเต็มสิบเต็มสิบ
อ๋อ <laughs> อ๋อยังไม่ได้ลงสี
อะไรนะฮะ
แล้วของพาเวลอะพาเวลทำ
ของผมก็เป็นวาดวาดโลโก้ Pit Babe ครับไม่เป็นโลโก้ของเราเองนะที่คิดขึ้นมาเองโปรโมทซีรีส์นิดนึง
อ่าพิทเป้บ้า
แล้วก็เขียนว่าพาเวลพูข้างล่าง
<laughs>
อ่า
ผมก็มีผมก็เขียนพูห์-พาเวลเหมือนกันโถ่เอ้ย
อ่า
อันนี้เราจะมาขิงกันเลยใช่ป่ะงานนี้
<laughs> มันมัน
เราชนะไปแล้วนะ
เอาจริงไม่ต้องขิงก็ได้แค่แบบเอาให้ให้เขาพูดพูดบ้างนิดนิดหน่อยหน่อย
พี่เสือเอ้ยพี่พี่เสือพี่เสือเขาจะเบื่อเราไหมเนี่ย
ๆ
เราสบายอ่ะแล้วที่เขาวาดยังไงบ้างเราให้คะแนนเขาเท่าไหร่ความ
เถียง
เขาเนี่ยมีความเป็นแบบเรียกว่าแนว
ศิลปะ
street เป็นทางของเขาเป็นแบบ เป็นลวดลายแบบกราฟิกอ่าเป็นแบบ Pit Babe
อ่ากราฟฟิตี้
แต่ยังไงคนที่ได้ไปก็คือ
เออ
สวยแน่นอน
ชื่นใจแน่นอน
น่าใช่ชื่นใจแน่นอนครับ
ครับ เห็นผมเห็นคร่าวๆเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเลยนะเขาประมูลกัน
อืมโอ้โหดีใจมากที่แบบ
เราขอบคุณแฟนๆหน่อยนะที่เขาแบบว่าสนับสนุนเราด้วยแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกับเราด้วย
ได้เลย
มัมมี่มัมมี่
โอ้น้องของของ มาหมี <laughs> ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนกับโครงการของสุดสัปดาห์นะครับ คนหล่อขอทำดีปีที่ สิบเจ็ด ครับ ก็อยากจะให้ติดตามพวกเราทุกคนในคนหล่อขอทำดีปีที่ สิบเจ็ด นี้เลยนะครับ ไปตามทุกภารกิจของพวกเราเลยนะครับ เพราะว่าเป็นความภารกิจที่ดีมากๆ แล้วพวกเราเนี่ยอยากจะทำบุญร่วมขันเอ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรนะ ทำบุญร่วมชาติ เออโอ้ผิดเลยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับแฟนๆทุกคนนะครับ นี่ขอบคุณมากๆครับ
อ่าโอเค ขอบคุณครับ
ฝากเอองานผลงานของเราเราเพิ่งจะไปแฟนมีต
อ่
ครับ
เป็น
า
ต
ไงบ้างคะได้ข่าวว่า
ตอนนี้ตอนนี้ไป fan meet Asia tour มา
ใช่ประเทศแรก
เนื้อประเทศเอ่อที่แรก
แน่นอนใช่เราไปฮ่องกงมา
ไปที่แรกแล้วก็เออเดี๋ยวจะมีอีกหลายที่สิบที่ได้ แล้ว
อ่า
ประทับใจแค่ไหนประทับใจแค่ไหน
ก็มี ประทับใจมากเลยครับ
โหเขา
คือเขาไปรับตั้งแต่ airport แฟนๆไปรับตั้งแต่ airport แล้วคอยตาม support คอยชูป้ายให้เรา แล้วก็วัน fan meet จริงๆเนี่ยเขาก็ก็มาหาเรา support กันเยอะมากครับ
เราเราแบบว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วแบบใจฟูแค่ไหน
ใจ
โอ้โหเราเอาจริงมันดีใจนะ เพราะว่าอ่ะสมมติอยู่ในไทยเนี่ยเราก็เห็นแบบแฟนๆมาตาม แต่ไปต่างประเทศต่างที่เนี่ยต่างแดนเนี่ยเราก็
ก็ยังมี
ตื่นเต้นแอบตื่นเต้นเพราะมันใหม่กับเราด้วยครับ
<laughs> ครับ
ตอนแรกคิดไหมว่าเขาจะมาแบบกันเยอะขนาดนี้แบบมารอรับด้วย
ก็
ไม่ไม่เอาตรงๆไม่
โอ้โหไม่คิดตอนแรกไม่คิดเลย แล้วแบบต้อนรับเราแบบอบอุ่นมากครับ ก็อยากจะขอบคุณ inter fan ทุกคนครับ
อืม
thank you
แล้วตอนนี้เรามีไปที่ไหนต่ออีกบ้างคะเอเชีย
ที่ต่อไปเป็นญี่ปุ่นครับใช
อ่าญี่ปุ่นแล้วก็มี่เกาหลีอะไรเงี้ยมีมีเยอะมากเลยฮะ
เราเตรียมหรือยังคะผสมภาษา
โอ้ยเรา
เอ้ยเราเตรียมแล้ว
เรามีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆไปทุกที่อยู่แล้วครับเออ
โชว์สักนิดไหมให้แฟนๆชาวไทยที่อยากเออโชว์แบบโชว์ภาษาญี่ปุ่นที่เราเตรียม
โชว์
เอออาริกา
ไป
อ่ะ
โต
<laughs> เอาง่ายเลยดิこんにちは
こんばんは
<laughs> รักนะอ่าไม่ใช่
อ่า
ก็คือภาษานี้เลยฟังรู้เรื่อง
<laughs> ภาษาเรา
เดี๋ยวเราต้องไปฝึกเพิ่มก่อน
เราไปทั้งหมดกี่ประเทศ
สิบ
สิบสิบ
สิบมีบราซิลด้วย
มัน ใช่เป็นเอเชียมันมีประมาณเก้าป่ะ
เอ๊ะ ใช่แล้วก็มี plus one เป็นบราซิล
ใช่แล้วก็ มี plus one เป็นไม่ใช่เอเชียใช่
plus one
ไกล
ไกล
แสดงว่าเราก็ได้อยู่ด้วยกันตลอด
อยู่ด้วยกันตลอด โปรเจกต์เนี้ยเอ่อ Asia Tour นี้น่าจะ
ไปกันสิบสองคนครับพวกเราไปหมดเลย
ครับแล้วก็น่าจะ ครึ่งปีครึ่งปีเลยครึ่งปีด้วย
ยังไงก็จะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกยาว
ครับ
ใช่
และและเมื่อวานเนี่ยพี่ชอตเพิ่งพูดไปออกสื่อว่าเขาแถลงเอ่อถั่วถั่วฝักยาว
เมื่อวานเปิดตัวซีรีส์ใหม่ครับครั้งนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวไป แล้วก็พูดว่าเด็กที่เหลือข้างล่างเนี่ยยังไงก็มีซีรีส์แน่นอนไม่เหงา
ว้าย
ก็รอดูเอาแล้วกันแม่เปิดแล้วลูกก็ตามได้แล้ว
ก็ต้องรอติดตามนะครับ
ๆแสดงว่าเราอ่ะรู้อยู่แล้วแต่รอเวลาเปิด
อะไรใครรู้เดี๋ยวอะไรใครคุณ
พี่ พี่รู้เยอะมาก
คุณรู้เหรอ
พี่รู้เยอะมาก
อ้าวแต่ผม
เอาแล้ว
แล้วพี่
ไม่รู้เลยนะพี่ไม่บอกผมอ่ะ
spoil แล้วแหละ
<laughs> ไม่อย่าน้องหลุดไงที่มีคนเดียวที่ไม่รู้คือน้องภูเพราะกลัวโดน
<laughs>
spoil
เรา spoil ได้แค่ไหน
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย
เอ อ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้จริงๆ
เปล่า
อันนี้โหดมาก
เออ
โดนปรับแน่นอน
อ่าผมพูดเล่นไปงั้นแหละผมก็อ่าพอพอแบบพอได้ยินเขามาหน่อยสักนิดสักหน่อยเออ
อ่ะพูดดิพูดเลย
เลย
ห้องเย็น welcome นะเดี๋ยวนี้
<laughs> โหช่วงนี้พี่หนาวเกินอะ
กลัวอะไรเรา
ไม่มันก็เรียกได้ว่าเรียกอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนนะ
เซอร์ไพรส์แน่
รอติดตามแล้วกันนะครับ
เซอร์ไพรส์แน่บอกเลย
อีกแค่แบบอึดใจเดียวหมามีอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวหมาหมามีช็อตจะเปิดแล้ว
อะไรนะฮะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
โอ้อันนี้บอกไม่ได้เลยนะฮะเขาไม่ถูกฝักยาวเรามีร้านซูชิไหมล่ะ
อืม ว้ายนะคุณไปซูชิเถอะนะอันเนี้ยเขา search กันแล้วนะ
ส่วนตัว
สับสับขาหลอกก่อนไม่รู้
เออ
อ่ะแล้วจะให้แฟนๆติดตามเราอะไรยังไงบ้างระหว่างที่รอลุ้นกันอยู่
ก็มี
ก็เอาตรงเอาตรงๆเนี่ยอึดใจเดียวเดี๋ยวก็รู้ไม่นานไม่นาน
อีกไม่นานหรอกเพราะว่าเราเรากำลัง work กันอยู่ใช่เรากำลังทำงานเพราะว่าเราเราก็มีออกอีเวนต์เจอแฟนๆทุกคนด้วยแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลามา
ใช่
มันจะเอาได้เนอะ
เจอแน่แค่รอ Official จากมัมมี่ช็อต
ใช่มามีช็อต
เก่งนะกลัวหลุดนะ
มันมันมันค่อนข้างค่อนเงียนฉ่ำช่วงเนี้ย <laughs> แล้วเรื่องนี้คือแบบตายได้เลยอ่ะ
อุ้ยมันค่อนข้างจะแบบ
เดี๋ยวรอลุ้น
ครับ
ฝากแฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็
ฝากเราสองคน
ยัง
อ่าคุณคุณคุณบ้างเมื่อกี้ผมไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวผมผมเสริม
ยังไงยังไงยังไงก็ฝากคู่พูห์-พาเวลด้วยนะครับมาพวกเราก็มาจาก
อ่า
Pit Babe The Series ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยไปย้อนดูได้นะครับ ทาง ไอ ซี อี นะครับ บอกเลยว่าเปิดมา อี พี แรกก็ฉ่ำแน่นอนนะครับ
วาย
ไม่ผิดหวังครับผม แล้วพวกเราเนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้เพราะว่าแม่แม่ชอตพูดไปแล้ว ยังไงก็มีแน่มาแน่ครับฝากด้วยนะครับ
เออรอได้เลยครับรอติดตามได้ครับแล้วก็ฝากนี่นะครับชนะฝากสุดสัปดาห์ด้วยนะครับกับโครงการคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดครับอืมรอติดตามพวกเราได้นะครับไปทำบุญร่วมกันบ๊ายบาย
พระเถอะ ต่อได้ครับ บ๊ายบาย ได้ครับ
spoil